สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับที่อุบลฝนตกทั้งวันทั้งคืนมาสองวันสองคืนแล้วนะฮะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับมาดูกรณีตัวอย่างนะครับในการเข้า สิบห้า นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับว่า คู่ที่เราเฝ้ากันไปเนี่ยแหละก็คือเป็นคู่ของ เอ็น แซด ดี ซี เอ ดี นะครับใน Time Frame Day ก็สำหรับคู่นี้นะก็จะมีจุดที่ให้เพื่อนๆได้ไปสังเกตกันนะครับตัวนี้คือเป็นคู่ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะว่าถ้าผมเฝ้าหน้าเทรดใน สิบห้า นาทีอ่ะผมจะติด Hedging นะครับ ส่วนถ้าผมเฝ้าหน้าเทรดใน หนึ่ง ชั่วโมงผมจะไม่ติด Hedging นะครับ ของเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เอามาสรุปอีกรอบนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆได้สามารถชั่งน้ำหนักชั่งใจว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า นะครับในการจะเข้าเทรดแต่ละหน้าเทรดของเรานะฮะ เอ่อก่อนที่จะเข้ารายการนะครับขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทดลองเทรด Forex นะครับสามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมีทั้งลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วยส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับจะมีสิทธิ์ได้เข้ากลุ่มไลน์แล้วทางเราจะมีคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับมาเริ่มกันเลยก็คือใน day เนี่ยเรามองว่าช่วงที่ราคาเข้าลงมาแรงๆเราจะหาจังหวะ หาจุดเข้ากันนะครับเราก็เข้ามาดูในหนึ่งชั่วโมง ช่วงเข้าลงแรงก็จะเป็นช่วงนี้นะฮะโอเค ในหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับว่าราคาเขาร่วงลงมาแรงมากเลยนะ แต่ว่าแนวโน้มก็คือเรามองว่าเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ในหนึ่งชั่วโมงจุดเข้าของเรานะครับจุด hedging เราก็เลยเอาไว้ high low ก่อนหน้านะครับก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับนี่คือเป็น high low ก่อนหน้าแล้วเราตั้ง hedging ไว้ ให้เลยปลายไส้นิดนึงนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่ time frame day เราดูแล้วนะว่ามีราคาร่วงลงมาแรงๆเราหลังจากนั้นเราก็เข้ามาดูในหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะหาจุดเข้านะครับ อันดับหนึ่งก็คือดู อาร์ เอส ไอ สองเราต้องมาดูการกลับตัวของราคาว่ามันเกิดขึ้นหรือยัง ช่วงที่เราดูเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดที่เราดูเนี่ยคือเขา ไม่สามารถกลับตัวขึ้นไปได้นะครับแล้วราคาก็ทิ้งลงมาทิ้งลงมาก็ทิ้งปลายไส้ลงมาถึงจุด hedging เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ในหนึ่งชั่วโมงเราก็จะไม่ได้เข้าออเดอร์นะครับเพราะว่าหลักการเข้าออเดอร์ของเราในหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่ง อาร์ เอส ไอ oversold สองมีการกลับตัวของราคา แล้วสามจังหวะที่เขากลับตัวไปแล้ว ขึ้นพักทะลุกลับตัวขึ้นไปแล้วแล้วจังหวะที่เขาย่อลงมาใกล้กับฐานศูนย์เนี่ย จุดนี้เราถึงจะได้ออกออเดอร์ buy นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเฝ้าหน้าเทรดในหนึ่งชั่วโมง กราฟเป็นแบบนี้เราก็จะไม่ได้เข้าออเดอร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในหนึ่งชั่วโมงต่อไป เราไปดูในสิบห้านาที ส่วนในสิบห้านาทีทีนี้ ตัวอย่างใน สิบห้า นาทีตอนราคาลงมาแรงๆก็ช่วงนี้นะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ oversold ตรงนี้นะครับเนาะ ต่อไปก็มาหาจุดกลับตัวกัน ใน สิบห้า นาที ขยายขึ้นดูหน่อยนะโอเค เนี่ยพอราคาลงมาแรงๆผมก็คาดการณ์ไว้ว่าต้องมีการขึ้นพักทะลุก่อน ผมถึงจะเข้าออเดอร์นะครับ แล้วเขาขึ้นพักทะลุช่วงไหน เนี่ย อาร์ เอส ไอ oversold เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆว่าเขาขึ้นพักทะลุช่วงไหนครับ ช่วงนี้ไหม ขึ้นพักทะลุ เนี่ย นะครับ ใน สิบห้า นาทีนะ ผมเห็นช่วงนี้เนี่ยผมก็เลย เห็นจังหวะเข้าย่อผมก็เลยบอกว่าผมจะพิจารณาเข้าออเดอร์ buy เลยในช่วงนี้ช่วงที่เขา sideway เนี่ย ผมก็ลองใส่ราคาตรงนี้ไปดูว่า มันจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไหมนะครับ ก็โอเคเราได้ออเดอร์พอได้ออเดอร์เสร็จราคาร่วงลงมา ร่วงลงมาแต่ว่ายังไม่ถึงจุด hedging นะครับตอนนี้ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไป แต่ไม่ถึงจุด ที พี นะฮะ เมื่อไม่ถึง ที พี ทีเนี้ย เพราะว่าผมต้องการแค่หนึ่งร้อยจุดใช่ไหมครับแต่ว่าปรากฏว่าเขาขึ้นไปถึงแค่ประมาณแปดสิบกว่าจุดเองนะครับลองวัดดูก็ ประมาณแปดสิบจุดนะครับถึงปลายตรงนี้ปลายไส้ตรงนี้นะครับไม่ถึงร้อยจุด แล้วผมก็รอเพราะว่าผมว่ายังไงเขาก็ขึ้นแต่สุดท้ายปรากฏว่า โดนตบลงมาลงเด้ง ลงถึงจุด hedging เลยก็คือเนี่ยนะครับในใน time frame สิบห้านาทีถ้าเป็นแบบนี้ก็คือผมก็จะติด hedging ในจุดนี้ไป นะครับเพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับ ว่าในหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีมันต่างกันยังไง นะฮะ ก็คือใน time frame สิบห้านาทีเนี่ยความแตกต่างของเขาก็คือจะมีการกลับตัวหลอก บ่อย นะครับ ผมก็เลยจะย้ำตลอดว่าถ้าเพื่อนๆจะเทรดใน time frame สิบห้านาทีเนี่ย ต้องคำนวณ เอ็ม เอ็ม ให้ดีนะครับแล้วก็ ถามใจตัวเองว่าเรารับความเสี่ยง ได้แค่ไหนนะครับถ้าเกิดจังหวะแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอีกรอบ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือติด hedging ก็ต้องมาแก้กันนะครับก็ก็จะเสียเวลา ส่วนถ้าใครเข้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ ไม่ติด hedging นะครับแถมได้จังหวะเข้าที่ดีด้วยในรอบถัดไป นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าชุดนี้เขาไม่มีการกลับตัวของราคาใช่ไหมเราก็จะยังไม่ได้ของใช่ไหมครับ พอราคามันร่วงมาติด hedging เนี่ยถึงถึงจุด hedging ที่เราคาดการณ์ไว้เนี่ย overlap ออกมานิดหน่อยเนี่ย แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ยัง oversold อยู่ แล้วเกิดการกลับตัวของราคาขึ้นพัก ทะลุ เนี่ยนะครับ จังหวะที่เขาย่อเนี่ยจะมีชุดนี้ชุดแรกที่เราต้องได้ของนะครับ แล้วก็ตอนที่เขาย่อชุดนี้เนี่ยอีกรอบเนี่ย ตรงนี้เราต้องได้ของอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเทรดในสิบห้านาทีเราจะได้เข้าออเดอร์ตั้งแต่แถวเนี้ย มันก็ ก็ราคาสูงอยู่นะครับนะมันก็จะได้ทุนที่สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะเทรดในสิบห้านาทีเพื่อนๆต้อง ชั่งใจแล้วว่าอาจจะไม่ได้ใช้จุด hedging อาจจะตั้งเป็น stop loss ตามแนวรับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากแก้ถ้าไม่อยากติด hedging นะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับ พอเห็นความแตกต่างอยู่ใช่ไหมครับ ว่าเราจะเทรดแบบไหนก็ลองไปเลือกเอานะครับ ก็ลองไปฝึกดูไปถามใจตัวเองดูว่าชอบแบบไหนนะครับผมก็ยังยืนยันนะครับว่าไม่มีหน้าเทรดไหนที่มันสามารถทำกำไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะฮะก็ ลองไปฝึกลองไปวางแผนกันดูนะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะครับเราต้องเอาความเสี่ยงของเราเป็นหลักนะว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ นะครับ อย่าไปเชื่อคนอื่นนะครับ ถามใจตัวเองให้ดี โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ สั้นๆนะครับประมาณนี้ก็คือเอามาเปรียบเทียบให้ดู อีกรอบว่าการเข้าใน time frame สิบห้านาทีกับการเข้าออเดอร์ใน time frame หนึ่งชั่วโมง มันต่างกันยังไงนะครับชอบหาจุดเข้าในสิบห้านาทีหรือว่าชอบหาจุดเข้าใน หนึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าความแตกต่างเขาก็คือถ้าเข้าในสิบห้านาที ถ้าสมมติว่าเข้าในสิบห้านาทีหนึ่งเราก็ได้เข้าเร็ว เข้าเร็วแล้วถ้าราคาเข้าไปเลยแบบนี้เราก็จะได้ออเดอร์ไปนะครับ แต่ส่วน ข้อเสียของเขาใน time frame สิบห้านาทีก็คือ จุดที่จะเข้าอาจจะไม่ดีเท่าใน time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ เพราะว่าเขากลับตัวเร็วในในใน time frame เล็กนะครับ นะ ส่วนใน time frame หนึ่งชั่วโมงข้อดีของเขาก็คือเราอาจจะได้ทุนในจุดที่มันใกล้กับจุด hedging นะครับ แล้ว time frame ที่ใหญ่กว่าก็จะแนวรับก็จะแข็งแกร่งกว่า time frame ที่เล็กนะฮะ ก็ ลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับลองไปศึกษาดูว่าชอบแบบไหนกันแน่นะฮะ จะได้เอามาปรับใช้ให้เข้ากับหน้าเทรดที่ ที่เราชอบนะครับ หน้าเทรดที่ดีคือหน้าเทรดที่เราสามารถทำกำไรได้บ่อยๆทำซ้ำได้บ่อยๆนะครับ แล้วมีกำไรนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้จุด hedging ถ้าใครไม่ชอบ hedging อยากใช้เป็น stop loss ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ